นี้เรียกว่าแปลกมากๆ แล้วก็เป็นของที่ล้ำค่ามากกันเลยทีเดียวนะมันคืออะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันเลย บริษัทจัดประมูลในสหรัฐนะฮะเตรียมที่จะเปิดประมูลสิ่งของหายากจากประวัติศาสตร์โลกหลายรายการเลยด้วยกันนะฮะหนึ่งในนั้นนั่นก็คือฝุ่นดวงจันทร์นะฮะที่นาซาเคยให้แมลงสาบกินด้วยนะฮะ บริษัทจัดประมูล Remarkable Rarities นะฮะเตรียมที่จะเปิดประมูลฝุ่นจากดวงจันทร์นะฮะ จากโครงการ Apollo 11 นะฮะซึ่งนาซาก็เคยทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะฮะโดยเอาฝุ่นเนี่ยนะฮะให้แมลงสาบกินเมื่อปีคศ 1969 ยาวนานกันเลยทีเดียวนะฮะ นายบ๊อบบี้ ลิฟวิงสตันนะฮะรองประธานบริหารของ Remarkable Rarities นะฮะบอกว่า นี่เป็นสิ่งที่เขาตื่นเต้นที่สุดในการประมูลครั้งนี้ มันคือวัตถุจากดวงจันทร์ที่เหลืออยู่หลังจากที่แมลงสาบกินแล้วก็ย่อยไปแล้วนะฮะระหว่างการที่ทดลองการย่อยสลายอยู่นั่นเอง นอกจากฝุ่นดวงจันทร์แล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่ผู้ชนะประมูลจะได้ไปนะฮะเรียกได้ว่านอกจากได้ฝุ่นดวงจันทร์แล้วยังได้ของแถมด้วยนะครับเป็นซากแมลงสาบ3ตัวนะฮะ <laughs> ซากแมลงสาบ3ตัวนี่ถึงกับต้องเอามาแถมให้ขนาดนี้คงไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอนนะฮะมาพร้อมกับฝุ่นของดวงจันทร์เนื่องจากว่าซากแมลงสาบ3ตัวนี้นะฮะเป็นซากที่ถูก นำมาทดลองนั่นเองนะฮะเป็นแมลงสาบที่ VIP มากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เป็นของที่ระลึกเกี่ยวกับโครงการ Apollo 11 นะฮะ ก็เรียกว่าแมลงสาบ3ตัวนี้กินฝุ่นเข้าไปแล้วนะครับเป็นแมลงสาบ VIP กันเลยทีเดียวนะฮะนอกจากจะได้ฝุ่นแล้วยังจะได้เจอซากแมลงสาบไป3ตัวด้วยนะฮะการประมูลครั้งนี้คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะฮะ นะฮะโดยที่ราคาที่ประเมินไว้เบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าจะอยู่ที่ 400,000 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ14ล้านบาท นอกจากฝุ่นดวงจันทร์แล้วก็แมลงสาบเนี่ยนะฮะก็ยังมีของอีกกว่า50รายการที่จะนำมาประมูลพร้อมกันในครั้งนี้นะฮะ ที่น่าสนใจก็จะมีอย่างเช่นเครื่องสร้างรหัสลับนะฮะ Enigma ที่ชาวเยอรมันนะฮะใช้ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2เพื่อที่จะป้องกันความลับในเรื่องของการสื่อสารนั่นเองนะฮะนอกจากนี้ก็มีธนบัตรนะฮะดอลลาร์เนี่ยที่มีลายเซ็นของอีลอน มัสก์ด้วยนั่นเองนะฮะเรียกว่ามีของ มาประมูลหลายๆอย่างที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเครื่องสร้างรหัสลับ Enigma นะฮะที่ชาวเยอรมันใช้นะฮะ นี่นะฮะก็เรียกว่าใครสนใจการประมูลครั้งนี้นะฮะ การประมูลครั้งนี้เนี่ยจะจัดขึ้นทางออนไลน์ในวันที่ 23 มิถุนายนนี้ ซึ่งก็เป็นวันพฤหัสนั่นเองนะฮะ ใครที่สนใจนะฮะอยากจะได้ฝุ่นดวงจันทร์แล้วก็ได้ซากแมลงสาบไปด้วยนะฮะโอ้โหน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะเป็นของที่คุ้มค่ามากๆเลยนะฮะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียวนะฮะเนื่องจากว่ามาจากดวงจันทร์กันเลยทีเดียวไม่ได้ เอามาง่ายๆนะฮะก็ใครที่สนใจนะฮะเตรียมเงินไว้เลยนะฮะมากกว่า14ล้านบาทนะฮะการประมูลจะเริ่มต้นขึ้นในอีกประมาณ1สัปดาห์ที่จะถึงนี้นั่นเอง น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับฝุ่นจากดวงจันทร์แล้วก็ซากแมลงสาบนะฮะแมลงสาบ VIP ด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวทั้งหมดนี้คือ